สวัสดีจ้า มื้อนี้มีน่องไก่อยู่น่องหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเราสิหมกหัวปลี เดี๋ยวเอาน่องไก่ไปสับก่อนเนาะ เอาไปฟักให้มันแหลกๆเด้อจ้ะ ฟักมุ่นๆแล้วก็นี่ปลีกล้วยของเรา ปลีกล้วยตัดมาจากสวนใหม่ๆเลยจ้ะค่ะ อันนี้เป็นน่องไก่น่องหนึ่งที่เราสับแล้วระบาด อันนี้นะคะเป็นปลีกล้วย อันนี้เป็นพริกลูกโดด แล้วก็อันนี้เป็นใบแมงลักเด้อค่ะ หรือผักอีตูลาวเนาะ ส่วนเครื่องที่สิตำเป็นพริกแกงเนาะจ้ะ เครื่องตำพริกแกงก็มีพริก หอม กระเทียม แล้วก็หัวซิงไคเด้อค่ะ หรือว่าหัวตะไคร้ อันนี้ไก่เฮาพักไว้ก่อน เดี๋ยวเฮามาตำเครื่อง โอเคจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเริ่มตำเครื่องแกงกันเนาะ ใส่ลงไปในครกเฮาเลย แล้วบาดนี้ก็ตำให้แหลกเด้อค่ะพี่น้อง ตำให้แหลกจักหน้อยนึง แหลกประมาณส่ำนี้เนาะจ้ะ แต่ว่าก็บ่ถึงกับละเอียดแบบแห้งคักอะนะ บาดนี้ก็ใส่เนื้อไก่เนาะค่ะ ที่เราสับแล้วลงไป แล้วก็เราสิปรุงก่อนเด้อจ้ะ แล้วปลีกล้วยนี่เราสิใส่ทีหลังเนาะ เกลือ ช้อนชาหนึ่ง อย่าสู่ใส่หลายเดี๋ยว ใส่หลายหลายเดี๋ยวมันสุเค็มก่อน แล้วก็ชูรสเนาะค่ะจักปลายช้อน บาดนี้ก็น้ำปลาแดกเด้อจ้ะ1ช้อน 2ช้อน 3ช้อน ยั่วยั่วน้อยหนึ่ง บาดนี้เฮายั่วแบบนี้แล้ว เฮาก็สิจักอันนี้ใส่ บางคนเพิ่นก็สิจักแล้วก็ไปแช่น้ำก่อนเนาะจ้ะ เพื่อบ่ให้อันนี้มันดำ แต่ว่าถ้าเฮาฟ้าวเฮ็ดแบบเร็วๆไวๆก็เฮ็ดแบบนี้ได้เลยเด้อจ้ะ จักใส่นี้เลย เพื่อบ่ต้องไปเสียเวลา แบบไวเด้อจ้ะ ถ้าช้านี่มันสิดำก่อน นี่จ้ะ ฝานใส่ไปเลย ยางมันดำไวแท้เด้อค่ะพี่น้อง ติดเสื้อติดผ้าแล้วเจ๊งเด้อค่ะพี่น้องเจ๊งอย่างเดียวเลยเจ๊งสถานเดียว ห้ามให้ติดเสื้อติดผ้าเด็ดขาดยางกล้วยนี่ แล้วก็ตำค่ะ ตำเพราะมันเข้าเครื่องเข้าอันนี้แล้วมันสิบ่ดำจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิใส่ผักอีตูลงไปน้อยนึง ใส่ตำลงไปเพื่อให้มันหอมเด้อค่ะแต่ว่าในหมกนี่เดี๋ยวเฮาก็สิ ราดหน้าเพิ่นอีก เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วจ้ะ ตำแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวก็ไปห่อแล้วแต่เนาะจ้ะว่า ผู้ใดสิเฮ็ดห่อน้อยห่อใหญ่ ถ้าแม่ข่อยพาเฮ็ดเพิ่นสิพาห่อแบบว่าห่อใบตองชั้นเดียวเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เฮาบีบมันสิแล้วเฮาก็ มีใบตองออกแบบนี้เฮาก็หุบมันสิค่ะ จับนี่ไว้ แล้วก็ หุบมันจั่งซี้ค่ะ หุบมันสิแล้วก็ ให้มันเข้ากีบกันจั่งซี้จ้ะ เห็นบ่ นี่จ้ะ แล้วบาดนี้เฮาก็ใส่ไม้ กัดไว้ไม้จิ้มฟันไม้ทางบักพร้าวหรืออิหยังก็แล้วแต่จ้ะนี่เป็นแบบนี้ นี่จ้ะ เอาอีกห่อนึงเนาะ นี่ค่ะวิธีการห่อก็คือ ตักอันนี้มาจ้ะ แล้วบาดนี้ก็ใส่ ผักอีตู จ้ะอันนี้บักพริกลูกโดดใส่ไป นี่ผักอีตูลาวเด้อจ้ะใส่ไป หรือว่าเขาภาษาไทยเขาเอิ้นใบแมงลักตองบ่ทันได้แห้งเด้นี่แตกปอแปะปอแปะอยู่ นี่จ้ะ แล้วก็ห่อไปเลย นี่จ้ะ แล้วก็เอาไม้กัด แต่ก่อนนี่กับข้าวอีสาน เฮ็ดบ่ค่อยเป็นเด้จ้ะแต่ก่อนเพราะว่ามีแต่แม่เฮ็ดให้กินตลอดเดี๋ยวนี้ต้องเฮ็ดกินเองจ้ะ แล้วก็ลูกโดดเนาะ จับมาแบบนี้แม่นบ่ เฮาก็จับหม้องปลายมันไว้แล้วก็ ห่อเข้าไปแบบนี้ ทางนี้ก็ ห่อเข้าไปแบบนี้จ้ะ เห็นบ่ก็สิเป็นห่อ สวยงามบ่ สวยงามหรือบ่สวยงามก็แล้วแต่ฝีมือเด้อค่ะ แต่ว่ามันเป็นห่อก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ น้ำเดือดแบบนี้แล้วก็ห่อหมกของเราใส่ลงไปเลย แล้วก็ปิดฝาเด้อค่ะ นึ่งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง40นาที เฮามาแกะเบิ่งเนาะว่าสุกหรือบ่สุก แกะห่อใดดี แกะห่อนี้ดีกว่า เทสๆจ้ะว่าสุกหรือยัง แต่แม่เพิ่นบอกว่าปกตินึ่งใบตองเปลี่ยนสีมันก็สุกแล้วลูก เพิ่นว่าซั้น โอ้ สุกอีหลีจ้ะ สุกอีหลี ซิมจ้ะ รสชาติได้ค่ะ ถือว่าผ่าน นี่ก็เป็นหมกปลีกล้วยใส่ไก่เนาะค่ะ แบบอีสานบ้านเฮาอีหลีเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดกินมาแต่ดั้งแต่เดิมเด้อจ้ะ เฮาก็เป็นสูตรที่พ่อแม่เฮาพาเฮ็ดกินเนาะ นี่ล่ะจ้ะ แค่นี้ล่ะ เมนูอีสานง่ายๆ อาหารอีสานบ่ได้ยากอย่างที่คิดเด้อค่ะเด้อ ขนาดข้อยเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเป็น ข้อยก็ยังเฮ็ดได้อยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ